รู้หรือไม่ การนอนหลับช่วยให้เรามีความจำที่แม่นยำขึ้นได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ใน episode นี้เนี่ยเรายังคุยกันถึงคอร์สการเรียนออนไลน์ยอดนิยมที่สุดในโลกนะครับ ของดอกเตอร์บาร์บาร่า โอ๊คลีย์ Learning How to Learn ใน episode นี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยถึง การจำครับ ครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันถึงโหมดของความคิดใช่ไหมครับ เวลาเราคิดแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีอยู่สองโหมดด้วยกัน วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของความทรงจำนะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับว่าความทรงจำของมนุษย์เนี่ยมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะครับสองประเภทที่ดอกเตอร์บาร์บาร่า โอ๊คลีย์เขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ประเภทที่หนึ่งเรียกว่า working memory หรือว่าหน่วยความจำระยะสั้น อันที่สองเรียกว่า long term memory หรือหน่วยความจำระยะยาวนะครับ ในสมองของเราเนี่ยมีหน่วยความจำอยู่สองประเภทแบบนี้แหละครับ ระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ลองไปดูกันก่อนนะครับ ระยะสั้นเช่นอะไรครับ ลองนึกตัวอย่างแบบนี้ครับ สมมุติว่าคุณ จำเป็นต้องทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ ยี่สิบ คนพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็เนี่ยทุกๆคน ยี่สิบ คนเนี่ยก็ผลัดกันออกมา แนะนำตัว แนะนำชื่อนามสกุลชื่อเล่นนะครับ แล้วคุณเองเนี่ยต้องพยายามที่จะจำชื่อเพื่อนใหม่ทั้ง ยี่สิบ คนพร้อมๆกัน ลองนึกภาพดูนะครับ ในสถานการณ์นั้น คุณสามารถที่จะจดจำชื่อเพื่อนใหม่ที่คุณเพิ่งรู้จักสดๆร้อนๆ จากการแนะนำตัวเนี่ย ได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยที่คุณได้ยินชื่อเนี่ยนะครับ ความจำของคุณเนี่ยอยู่ในหน่วยความจำระยะสั้น หรือที่หรือที่เรียกว่า working memory นะครับ ลองนึกภาพแบบนี้ครับ ดอกเตอร์บาร์บาร่าเขา เปรียบเทียบอุปมาอุปไมยว่าหน่วยความจำระยะสั้นของคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นกระดานดำนะครับ เป็นกระดานดำที่เวลาคุณมีความจำอะไรเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเอาชอล์กเนี่ยไปเขียนไว้นะครับ แต่จะเขียนไว้แบบไม่ได้แบบชัดเจนนะ จะเขียนไว้แบบอารมณ์แบบเจือจางลางๆนิดหนึ่งนะครับ จำได้ลางๆ จำได้ลางๆ และมากไปกว่านั้นครับ คุณมีกระดานดำแบบนี้เนี่ยอยู่สี่กระดานด้วยกันอยู่ในสมองของคุณนะครับ ก็คือเวลาคุณจำชื่อเพื่อนคนที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ คุณก็ไปเขียนที่กระดานที่หนึ่ง ชื่อเพื่อนคนที่สองก็ไปเขียนที่กระดานที่สองนะครับ สาม กับ สี่ มีอยู่ สี่ กระดานด้วยกัน พอเพื่อนคนที่ ห้า เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณมีแนวโน้มที่จะเริ่มที่จะลืมชื่อเพื่อนคนที่หนึ่งละ เพราะว่าชื่อเพื่อนคนที่ห้าเนี่ยเริ่มจะไปต้องไปแบบกระดานมันเต็มละนะครับ ก็คืออันนี้เป็นหลักการของสมองของเรานะครับ ก็เขาเรียกว่ามีทั้งหมด สี่ ชั้น หรือผมเปรียบเทียบว่ามันเหมือนมีกระดานดำสี่กระดานด้วยกันนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งครับ เรามาพูดกันถึงหน่วยความจำอีกประเภทหนึ่งก็คือ long term memory นะครับ long term memory เนี่ยมันเปรียบเทียบมันเหมือนกับโกดังสินค้านะครับ เป็นโกดังที่แบบโอ้โหใหญ่มากๆเลยครับ โกดังสินค้าที่มันคุณสามารถเอาสินค้า หรือสินค้ามันก็คือความจำของคุณนะครับ เอาสินค้าเนี่ยโอ้โหเอาไปยัดได้เป็นเป็นล้านกล่องนะครับ โอ้โหยัดใส่เข้าไปใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่หมด คุณสามารถมีโกดังแบบนี้เยอะแยะมากมายที่จะใส่ความจำเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าแต่ว่าครับ เอ่อยิ่งคุณเก็บเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยถึงแม้คุณจะเก็บได้เยอะก็ตามนะครับ แต่ความท้าทายก็คือว่าการที่คุณจะหามันเจอ ความจำที่คุณเก็บเอาไว้ใน long term memory เนี่ย การที่คุณจะหามันเจอได้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆ เลยจำเป็นนะครับที่คุณต้องมี two mode of thinking ที่ผมพูดถึงใน episode เมื่อวานนะครับ การคิดแบบโฟกัสกับการคิดแบบกระจายตัว ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะเอาความจำของคุณที่มันหลากหลายอยู่ในโกดังมหาศาลตรงนั้นเนี่ยมาใช้ได้อย่างถูกที่ถูกทางถูกจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นความจำทั้งสองประเภทนะครับ ทีนี้คุณน่าจะมีคำถามเหมือนผมแน่ๆเลยครับว่าโอเคนะครับอ่ะก็ดีนะ เรามีความจำอยู่สองประเภทด้วยกันระยะสั้นกับระยะยาว แล้วทำไมล่ะทำไมและทำอย่างไรเวลาเราเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆเนี่ยเราก็อยากที่จะจดจำมันได้อยู่ในสมองของเราถูกต้องไหมครับทำยังไงนะเราถึงจะให้องค์ความรู้ใหม่ๆวิชาต่างๆที่เราเรียนรู้เนี่ยมันจดจำเข้าไปอยู่ใน long term memory หรือหน่วยความจำระยะยาวเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราจำเป็นต้องใช้มันเนี่ยเราจะได้หยิบออกมาใช้ได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเราจำได้เราถึงจะนำองค์ความรู้ตัวนั้นมาใช้ได้นะครับอย่างที่ผมย้อนกลับไปพูดถึงคุณชาลีมังเกอร์นะครับที่เขาเนี่ยเป็นเรียกว่า expert generalist นะครับ เขาเป็นผู้รู้ลึกรู้จริงในแต่ละสาขาเพราะฉะนั้นการที่เขาจะเอาองค์ความรู้ทั้งหลายเนี่ยหลากหลายแขนงมาใช้ได้เนี่ยนะครับเขาเองต้องมีความจำที่เป็นเลิศอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของเขาเลยนะครับที่จะทำให้เขามีความทรงจำที่ยาวนานและจำได้จำองค์ความรู้จำ concept จำ principle หรือโมเดลในแต่ละแขนงวิชาได้อย่างดีเยี่ยมอ่ะเราไปดูกันเทคนิคที่ดอกเตอร์บาร์บาร่าแนะนำนะครับว่าคุณจะทำยังไงดีนะคุณถึงจะแปลงสภาพให้ความจำระยะสั้นของคุณเนี่ยแปลงไปเป็นความจำระยะยาวได้เทคนิคนี้ชื่อว่า Space repetition นะครับ space repetition space คือเว้นระยะห่าง repeat repetition ก็คือการทำซ้ำนะครับ มันคือการที่การที่คุณจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆอะไรก็ตามนะครับ ให้คุณแบ่งซอยเป็นย่อยๆย่อยๆย่อยๆยกตัวอย่างเช่น วิชาหนึ่ง สมมุติเป็นวิชาหนึ่งที่คุณจะไปเรียนรู้เป็นวิชาใหม่นะครับ ที่เป็นองค์ความรู้ใหม่เลย ที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะมีแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสี่ บทเรียนนะครับ สิบสี่ บทเรียน และในแต่ละบทเรียนเนี่ย คุณต้องใช้เวลาเรียน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือเปรียบเทียบกันนะ วิธีแรกคือคุณเนี่ย โอ้โห ตะลุยเรียนเลย สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันอัดให้จบเลยนะครับ สิบสี่ ก็คือใช้เวลาทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง กว่าจะเรียนจบนะครับ แปลว่าคุณเรียนตั้งแต่แบบเช้าจดค่ำเลยนะครับ โดยที่แบบ โอ้โห มีช่วงเวลาหยุดพักบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่คุณอัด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  สิบสี่ ชั่วโมง ให้คุณจบในหนึ่งวัน อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง คุณน่าจะพอพอเดาออกนะครับ ก็คือแบ่งบทเรียนทั้ง สิบสี่ บทเรียนเนี่ยออกเป็นทั้งหมด สิบสี่ วัน และให้คุณเรียนแค่วันละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ คุณคิดว่าวิธีการที่หนึ่งกับวิธีการที่สองเนี่ยวิธีการใดที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีความจำในบทเรียนที่แม่นยำกว่ากัน ผมคิดว่าคุณเดาออก มันคือการที่คุณซอยย่อยๆย่อยๆย่อยๆนะครับ ออกเป็นทั้งหมด สิบสี่ วัน เพื่อให้สมองคุณเนี่ยมีช่วงเวลาที่พอส หยุดคิด กลับไปนอน พักผ่อน แล้วก็นอนเพื่อให้ความจำของคุณเนี่ยมันบันทึกเข้าไปในหัวสมองของคุณนะครับ พอจบวัน โอเค คุณเรียนจบบทที่หนึ่ง เสร็จปุ๊บวันที่สอง คุณเรียนบทที่สอง แล้วก็พักผ่อนนะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาวันที่สาม ก็เรียนบทที่สาม วิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับ ดอกเตอร์บาร์บราเรียกว่า space repetition ก็คือซอยย่อยๆครับ แทนที่จะอัดรวมกันวันเดียว ดอกเตอร์บาร์บรามีงานวิจัยที่มารองรับนะครับว่าวิธีการแบบนี้แหละครับ ที่จะทำให้ความทรงจำของคุณเนี่ยบันทึกเข้าไปสู่ใน long term memory ได้ดีกว่านะครับ โอเค อันนี้เราพูดถึง เอ่อ เรียกว่า working memory long term memory แล้วก็เทคนิคที่จะช่วยทำให้ความจำของคุณเนี่ยมันเข้าไปอยู่ใน long term memory ได้อย่างดีนะครับ ทีนี้ปิดท้ายผมเล่าถึงการนอนนะครับ ตะกี้มีพูดถึงไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ ก็คือการนอนเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมมนุษย์มนุษย์เราเนี่ยต้องนอนหลับด้วยนะครับ แน่นอนหลายคนก็น่าจะพอเดาออกได้ว่าโอเค มนุษย์เราต้องนอนหลับเพราะว่าเราต้องการที่จะพักผ่อนนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไปกว่าการนอนหลับพักผ่อนก็คือการจัดระเบียบความทรงจำนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า อีกหนึ่งจุดประสงค์ของการนอนเนี่ยนะครับ เวลาคุณหลับไหลไปเนี่ย สมองของคุณเนี่ยมันมีการจัดระเบียบนะครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งนะครับ วันวันหนึ่งคุณรู้ไหมครับว่าสมองของคุณเนี่ยมีการใช้ความคิดมากกว่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น เรื่องนะครับ หนึ่งวันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณคิดไปถึง หกหมื่น เรื่อง และโดยส่วนใหญ่ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นความคิดที่มันวนเวียนซ้ำๆซ้ำๆและไม่ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณนอนหลับเนี่ย การนอนหลับมันจะช่วยจัดระเบียบความจำ ความคิดอะไรที่มันไม่จำเป็น มันเป็นความคิดที่มันซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆ สมองของคุณเนี่ยมันจะจัดระเบียบแล้วก็ลบทิ้งหน่วยความจำที่เป็นความจำขยะแบบนี้ ทิ้งไป ให้เหลือแต่ความทรงจำที่มีประโยชน์กับชีวิตของคุณ อันนั้นเลยเป็นเหตุผลย้อนกลับไปนะครับ ถึงการทำสิ่งที่เรียกว่า space repetition ก็คือแบ่งซอยย่อยๆบทเรียนต่างๆ ถ้าคุณแบ่งบทเรียนต่างๆเนี่ย แล้วคุณนอนหลับเนี่ย สมองคุณจะเริ่มที่จะพอจับได้ละ โอเค วันนี้บทเรียนที่หนึ่ง อะไรคือคอนเซปต์ที่สำคัญของบทเรียนที่หนึ่งนะครับ แล้วคุณก็ทบทวนทบทวน มันจะค่อยๆเก็บเข้าไปอยู่ใน long term memory ค่อยๆเก็บเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของการนอนหลับนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละว่าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม แต่ผมเคยนะว่าเอ่อตอนเรียนหนังสือนะครับ แล้วเวลาที่คุณต้องมีการสอบนะครับ บางทีเนี่ยคุณอ่านหนังสือไม่ทันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเองก็ตกอยู่ในสถา- สถานการณ์ที่ว่าโอเค วันนี้ฉันจะไม่นอน ฉันจะอ่านหนังสือให้ได้มากที่สุดต้องอ่านให้จบเลย วันนี้ไม่จบไม่นอน แล้วก็คุณก็ไล่ตะบี้ตะบัน อ่าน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 จนถึงตีหนึ่งตีสองตีสามจนไม่นอน และคุณเองก็ อ่านจบ ไม่นอน และคุณก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปสอบในเช้าวันรุ่งขึ้นทันที ผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับ ผลสอบออกมาดีหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าผลสอบจะออกมาไม่ดีอย่างแน่นอน เพราะว่าสมองคุณเนี่ยมันล้า หนึ่งคุณไม่ได้พักผ่อน ตัว ตัวคุณเองสมองคุณก็ล้า ไม่ได้หยุดพัก และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าสมองเนี่ยมันไม่ได้หยุดพักเพื่อ ทบทวนบทเรียนที่คุณได้เรียนรู้ คุณตะบี้ตะบันอ่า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 น แต่มันไม่ได้รวบรวมเป็นคอนเซปต์ที่สำคัญและบันทึกเข้าไปใน long term memory แต่มันอยู่แค่ใน working memory ที่เป็น short term memory นะครับ ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะจดจำบทเรียนที่สำคัญและทำข้อสอบได้เป็นอย่างดี นะครับ โอเค วันนี้ก็จบใน episode นี้แล้วนะครับ ถ้าคุณคิดว่าได้ประโยชน์จาก episode นี้นะครับ ก็ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ มาพูดคุยกัน นะครับ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe Start with Wai Podcast เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกัน สวัสดีครับ